บาดนี้ความฝันในคลิปเก่าของลุงการเนาะเว้าสู่ฟังแหน่ลุงเพื่อ
ยังยังบ่ทันได้ซื้อ
เอฟ ซี เพิ่นยังบ่ทันได้เข้ามาเบิ่ง
โตเลขที่โตเลขตัวสิมื้อนั้นบ่
ค่ะ
ฝันบ่ฝันว่าได้ออกรถ ออกรถเกี่ยวกับรถไถมาสองคันนั่นล่ะ
ค่ะ
ออกมาก็มาขับไปไถนา
ลุงการนั่นบ่ฝันว่าได้ออกรถเกี่ยวกับรถไถ
แม่น
สองคันครับ
ออกมาก็ไปเอารถไถไปไถนาให้เขาเจ้า
ครับ
ไถนาบ้านไถแล้วกลับขึ้นมามาเหยียบคนตายบัดนี้เหยียบ
เหยียบคนตาย
เหยียบคนตายอยู่ข้างทาง
ฮ้วย
เลือดมันก็เลยพุ่งเลือดพุ่งใส่ป้ายรถนะพุ่งใส่ป้ายรถ
เลือดพุ่งใส่ป้ายรถเลย
ป้ายรถไถนี่ล่ะ
ครับ
แหวกแยกไปเบิ่งมันก็ตัวเลขมันก็เลขมันก็เลขศูนย์เก้าห้าเลขมัน
เลขทะเบียนรถไถนั่น
แม่น
อืม
ศูนย์เก้าห้า
ครับ ศูนย์เก้าห้า
อืม
บาดนี้มี เอฟ ซี เพิ่นถามได้ลุงการ เพราะว่าในคลิปนั้นเนาะลุงการเพิ่นว่าฮู้จักคนผู้นั้นเป็นคนในบ้านนี่ล่ะว่าซั่นฮู้จักอายุเพิ่นบ่ลุงการ
อายุส่ำกันแหละห้าสิบห้าปี
โอ้อายุส่ำกันกับลุงการเลย
แม่น
ห้าสิบห้าปีเนาะ
พ.ศ. สิบสามอายุ
โอ
โอ้ยคือสิตรงกันแท้
ส่ำกัน
้ค่ะ
กับอายุลุงการ
เออ
บ่แม่นสิ
เป็นหมู่หมู่เดียวกันบ่
หมู่ก็รุ่นเดียวกันแหละ
อืมค่ะ
หมู่เดียวกันนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันอยู่คนละคุ้ม
ครับ
อายุห้าสิบห้าส่ำกัน
ครับ
แค่มันก็ อั่น คนเคยอยู่นำกันบ้านใกล้กันเนาะก็เที่ยวไปหากันเที่ยวไปเที่ยวมา